พอฝนเซาตกแล้วขับรถออกมาจากบ้านหนองโดนครับขับรถไปทางบ้านหลุบค่ายบ้านหลุบค่ายนะครับห่างจากบ้านหนองโดนกับประมาณกิโลเมตรกว่าๆนี่แหละขับรถมาฮอดทางเข้าบ้านหลุบค่ายเห็นป้ายอยู่ข้างหน้านี่ครับบ้านหลุบค่ายหมู่หนึ่งตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิพื้นที่แถวๆนี้ก็ยังเป็นเขตตำบลสามสวนอยู่ช่วงที่ผมไปหาเลาะบ้านหลุบค่ายนะครับเป็นช่วงนาฝนกับฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำผมขับรถเลาะมาตามถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งแปดเจ็ดกับถนนเส้นนี้สายหนองแวงไปจนถึงอำเภอหนองเรือระยะทางกับประมาณ สามสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรถนนเส้นนี้ก็จะไปบรรจบพบกันกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองที่สี่แยกอำเภอหนองเรือแถวแถวโลตัสหนองเรือนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางอำเภอชุมแพถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางอำเภอบ้านฝางไปทางจังหวัดขอนแก่นขับรถมาฮอดบ้านหลุบค่ายแล้วครับเนี่ยเลี้ยวเบิ่งไปเป็นทางเข้าบ้านหลุบค่ายไปขับรถเข้าไปชมบรรยากาศบ้านหลุบค่ายจากข้อมูลเห็นบอกว่าบ้านหลุบค่ายครับเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่มีเรื่องราวที่ยาวนานมีเรื่องราวประวัติที่น่าสนใจแต่ตอนนี้ผมก็ยังบ่มีข้อมูลผมติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ทางบ้านหลุบค่ายอยู่ผมว่าจะเข้ามาหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้ากลับมาบ้านหลุบค่ายกันไหมครับมาหาเรื่องราวมาหาตำนานของบ้านหลุบค่ายเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังกันแต่มื้อนี้หาเลาะเบิ่งบ้านหลุบค่ายครับเอาข้อมูลเบื้องต้นมาเล่าสู่กันฟังบ้านหลุบค่ายหมู่หนึ่งเป็นเขตตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครัวเรือนครับมีจำนวนประชากรกับประมาณห้าร้อยเก้าสิบแปดคนจากที่มีคนบอกเล่าให้ฟังครับบ้านหลุบค่ายนะครับเป็นบ้านที่มีเศรษฐกิจดีครับเพิ่นเฮ็ดสวนส้มโอส่งขายทั่วประเทศส่งขายออกนอกประเทศก็มีเดี๋ยวหาโอกาสกลับมาบ้านหลุบค่ายครับมาหาเลาะเบิ่งสวนส้มโอผมยังบ่เคยเฮ็ดคลิปเลาะสวนส้มโอแถวบ้านหลุบค่ายบ้านหนองผักหลอดให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันเลยเดี๋ยวรอบหน้าจัดให้ครับขับรถเลาะชมบรรยากาศในบ้านหลุบค่ายกันต่อครับเลี้ยวเบิ่งไปถนนหนทางก็ดีครับเป็นถนนลาดยางสภาพหมู่บ้านก็สะอาดสะอ้านขับรถเลาะตามทางมาเรื่อยๆเลยครับเลี้ยวเบิ่งไปข้างหน้าทางด้านขวามือผมนะเห็นเป็นหัวงามๆเลี้ยวเบิ่งไปหน้าจะเป็นวัดครับวัดประจำของบ้านหลุบค่ายสีหัวก็งามๆครับเนี่ยวัดนี้ชื่อหยังเลี้ยวเบิ่งไปเห็นป้ายก็เห็นเขียนบอกว่าวัดสายทองครับวัดประจำของบ้านหลุบค่ายนั่นก็เป็นทางเข้าครับทางเข้าวัดทางเข้าบ้านหลุบค่ายอีกทางหนึ่งพอขับรถออกมาถนนใหญ่ครับเลี้ยวเบิ่งไปทางด้านขวาก็จะเป็นรอพอสตบ้านหลุบค่ายขับรถออกมาถนนเส้นหลักเส้นทางที่จะไปอำเภอบ้านแท่นนะครับเลี้ยวเบิ่งไปบ้านหลุบค่ายนะครับเป็นหมู่บ้านที่ดีสวยงามจากที่ผมขับรถรอบเบิ่งในบ้านหลุบค่ายครับบ้านหลุบค่ายก็จะเป็นลักษณะหมู่บ้านติดกับถนนใหญ่หมู่บ้านก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอเหลียวเบิ่งทางด้านขวามือของผมนะครับเป็นถนนเส้นไปอำเภอบ้านแท่นครับกสิพานบ้านหนองผักหลอดบ้านนาดีเข้าอำเภอบ้านแท่นพอขับรถขึ้นมาบนถนนสายหลักเลี้ยวเบิ่งไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนบ้านหลุบค่ายเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาพอขับรถมาถึงแยกหม่องนี้ครับผมเกิดความสนใจครับผมจำได้ว่าผมเคยมาถนนเส้นนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยผมจำได้พอคร่าวๆว่าถนนเส้นนี้มีอยู่สองหมู่บ้านครับมีบ้านดอนหันกับบ้านนาสวรรค์ไปครับขับรถหาเลาะชมบรรยากาศถนนเส้นนี้ครับเส้นทางที่จะไปบ้านดอนหันบ้านนาสวรรค์ผมก็จำบรรยากาศสองหมู่บ้านนี้บ่ได้แล้วครับเพราะว่าผมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยบรรยากาศเป็นจังไดครับขับรถไปหาเลาะเบิ่งกันครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านซ้ายก็มีสวนส้มโอ สิฮอดหมู่บ้านใดก่อนผมก็นึกบ่ออกคือกันครับไปไปหาเลาะเบิ่งกันครับ